คือผมจะบอกแบบนี้เว้ย วันนี้ไม่ได้มาเรื่องอ่า ยู เอฟ โอ แต่มาเรื่องที่ว่าท่าน ผู้ชมดูซีรีส์ Black Hawk Down คุณดูคุณดูสามร้อยเก้าสิบนี่ part สองห้า ห้าสิบเก้าคน นี่ part ที่สี่ สี่ร้อยเก้าสิบ เก้าสิบ สี่ร้อยสี่สิบเก้าคน part ที่ห้า สามร้อยห้าสิบสองคน แต่คุณดูตัวบอกสี่สิบ สองสิบสอง ผมไม่เข้าใจหรอกนะว่าคุณ มา ผ่านมาดูในช่องผมแล้วคุณเห็นอะไรบ้างแต่ คุณรู้ไหม ร้อยกว่าคนที่คุณดูมาเนี่ยไม่ใช่แค่ร้อยคนคนที่คนดูผมอะ ผม อยากจะขอบคุณพวกคุณมากครับที่ ผ่านมาดู ต่อให้คุณจะดูแค่ สิบวิหรือหนึ่งวิคุณเปิดเข้ามาในช่องผมคุณเห็น ไอเด็กที่ไหนไม่รู้แม่งพูดจาไม่รู้เรื่องเสียงก็ดัง ไมค์ก็กากคุยกับเพื่อนอะไรก็ไม่รู้มีแต่คำหยาบ คุณอาจจะคิดอย่างนี้แต่ ผมขอบคุณที่ผ่านเข้ามาดูและ ขอบคุณร้อยกว่าคนสี่สิบคนหรือจะอะไรก็แต่ผมขอบคุณคุณมากๆครับที่ เข้ามาดูแต่ ยังไงก็แล้วแต่ ดูเสร็จก็ subscribe กับกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ <coughs> เมื่อกี้เปิดตัวไปแล้ว มา เข้าเกมแล้วไปลุยด่านต่อไปกันเลยดีกว่า อืมไม่ใช้ปืนเก็บเสียงเหรอ เอ๊ะด่านนี้มาแปลกทำไมให้ใช้ปืนเก็บเสียง เออไม่ว่า ตอนนี้คนจะดูเยอะดูน้อย เอ้ย เอ้ย ผมก็จะทำมันให้จบอยู่ดี
This is Command. Overflights indicate no unusual activity around the radio station. You have the green light. Secure and destroy radio transmitter. Over.
Copy, Command. This operation will be cleaner if we stay stealth, so keep quiet. Stick to your suppressed weapon as much as possible. We don't want the whole militia coming down on us. Move out.
ครับ โอเคโอเคโอเคเพื่อนโอเค ก็คือด่านนี้เขาให้เรา stealth นะครับ ผมจะ stealth ให้ได้มากที่สุดโอ้ยเหี้ยแสบตา เดี๋ยวทำไม เออดีใจแค่ละโอเค เราจะค่อยๆไปนะครับว่าถ้าเขาบอก stealth ด่านนี้ก็คือยากพอตัว เพราะหนึ่งมันมองมันมืดแล้วมันมองไม่ค่อยเห็น ผมไม่รู้ว่าศัตรูจะโผล่ไปจากตรงไหนบ้าง ผมก็เลยต้อง stealth ไป และอีกอย่างปืนนี่แม่งปรับ semi ไม่ได้ด้วย แม่งปรับ semi ไม่ได้แม่งได้แต่ auto
Scratch one bad guy.
ค่อยๆ
Clear.
อ่าเคลียร์แล้วเราต้องไปเก็บทีละตัว ใครเขาละหมาดอะไรตรงนี้วะ ภารกิจนี้เป็นภารกิจ stealth ผมจะพูดให้เบา จะพูดภาษาเหี้ยอะไรกูคุยกับคุณผู้ชมไม่ได้คุยกับคนในเกม ก็ค่อยไป โอเค ไปต่อได้ เช็คให้ดีโอ๊ยหนึ่งตัว เก็บ
You're clear. Let's move.
เชี่ยทำไมกูตั้งใจยังวะ โอเคไม่มี ดูต่อ เคลียร์ดูต่อ เป้าหมายหลายตัว เก็บ
You're clear to move.
ซะ ข้างในหนึ่ง
Got it. You're clear.
เสียงเพื่อนวิ่งอยู่ข้างหลัง รีบไปกันจังว่าเพื่อน ค่อยๆไป เฮ้ย
I've got some sentries standing around barrels.
เสียงใครวอยอยู่วะ ตรงนั้นไกลๆหนึ่งตัว เก็บอย่างไว พยายามอย่าเข้าใกล้แสง ไม่งั้นไอ้เชี่ยนี่มาไงวะ
Hey, we don't want everyone to swarm down on us. Radio station in sight. Doesn't look like much in the way of security.
โอเคกำลังไปอยู่ใจเย็น
Go, go, go!
รีบไปไหนอ่ะ ใจเย็นอยู่วะ เดี๋ยวเขาก็เห็นเราออก <laughs> เพื่อนบับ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  พบหนึ่งสองเป้าหมาย ยังไม่ยิง สามตัว สี่ตัวไกลๆตรงนั้นหนึ่งตัว เก็บตัวในเงามืด
You're clear. Let's move.
สี่ตัวจำไว้สี่ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ค่อยๆไป เชี่ย ใครยิงวะ เฮ้ย เฮ้ย เอา อะไรมึงยิงกูเหรอ แม่งรัวไปชุดเลยชิบหาย ทุย ตกใจหมด เข้าที่มืด เข้าที่มืด
I'm with you. Clear.
มามามาได้มาได้มาได้มา โหอะไรวะเนี่ย ไม่เลยอย่าแผนแตกเอาเพื่อนไปไกลตาย แสงไฟยิงไม่ได้ด้วย อะไรของกูอะ เจ็ดนัด ปิดไฟแล้วมืดชิบหายเลย ยิงไฟไม่ได้จริง รีโหลด ไกลๆหนึ่งตัว ด่านนี้ก็จะเขียวเป็นพิเศษนะครับ ไปค่อยๆ เคลียร์รอบนอกก่อนเดี๋ยวกูตายออกมาแล้วกูไม่รอด
Let's move in. Check your targets. Acknowledged. Nice shooting.
โอ้ย
Taking fire! Taking fire!
เอ้าเชี่ยเพื่อน
Man down! Man down!
ไอ้เชี่ยขอโทษ
Sounds like a generator.
If we kill that, we might gain some advantage.
I'll plant the satchel charge.
ขอโทษไอ้เหี้ยเพื่อน ไอ้สัตว์ มายืนเลยตรงนี้เนี่ย วางระเบิด ออกนอก กด
Lights out. Excellent.
ปิดไฟแล้ว
Let's move! I'm betting the radio room is upstairs next to the radio tower above it.
ไอ้เหี้ยกูยิง เพื่อนตายสัตว์วิลี
Room's clear! We're secure!
ห้องนี้เคลียร์ ไหนวะอ๋อสงสัยของอยู่ชั้นสอง หลบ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  ขึ้นบน เหี้ยเพื่อนตายกูยิงเพื่อนด้วย ตาย
Second floor clear!
ชั้นสี่เคลียร์ อืม ซ้ำ
Get ready for takedown!
เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยว
Taking fire! Taking fire!
ตรงนี้มีห้องด้วยเหรอวะไม่เคยไม่เคยไม่เคยรู้ จำไม่ได้
Top floor secure.
เคลียร์ซะ
Here's the transmitter.
Hey, Coach! Don't we need to blow the tower on the roof?
Damn right. Okay, I'll plant the explosives. You cover me.
ขึ้นบน
Room's clear!
เดี๋ยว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 ไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเควางเสาสัญญาณ มีทหารตายไปแล้วครับหนึ่งคน อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เพราะไม่ใช่เพราะเอ่อโดนยิงนะ
Explosives on the roof are set. Command, target is secure and we are ready to light the candle.
เป็นเพราะ ผู้หญิงเอง
Over.
Copy, five one.
ร้อยทางได้ไปหนึ่ง ออกข้างนอก อ่าลง เอ้ยโดดแม่งเลย นี่คือเหลือเหลือกันอยู่สามคนรวมเราด้วยไป ขึ้นอย่างนี้ได้ขึ้นอย่างนี้ไปไปไหน
five one, this is Convoy Lead. We are inbound and we'll be at the extract point in two minutes.
อ่า
Copy.
เอาก็ทางเดินเลย
five one, hustle to the convoy and exfil. The area is too hot to keep the trucks there long.
อืมประมาณว่ากำลังเสริมกำลังมา หรือเปล่า ใช่แหละ แต่จำได้ว่าด่านนี้มันไปไกลกว่านี้นะ
Incoming technical!
อุ้ย
five one, Whiskey three, we're coming in hot.
Roger.
โอเคเราเห็นเพื่อนอุ้ยเอ้าฮอระเบิด
five one, we're in position now.
รถฮอรถระเบิด
five one, Whiskey three, we'll stay in the area and lay down cover fire.
โอเคเราเห็นเพื่อนแล้ว เคลียร์ ลุยต่อ ฮู้ เตียวแตกแค่ตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่แตกตรงนั้นแล้วแหละคงแตกแล้วแหละไอ้เหี้ย โอเคฮอเราช่วย support อยู่ ไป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  ไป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  มีฮอ support อยู่ โอ้ยโดนยิง อ่าโดนเขาแล้วกู อ่าไม่น่าไปยิงเพื่อนตายเลย รีบไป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  เทคเดียวผ่านเทคเดียวผ่าน ไม่อยากรีซ้ำ นู่นอีกนู่น ไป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 ให้ไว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  เดี๋ยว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 ตรงนี้ไปไม่ได้ เคลียร์เคลียร์ อุ๊ยเพื่อนตกใจเกือบยิงแล้ว อ๋อ support อยู่อ้ายตา โอ๊ยเหี้ยตรงไหนวะ อ๋อรู้แล้วตรงนี้ไงอ๋อเจ็บเลยกู โอ้ย ขาชาแป๊บนึงขยับขาก่อน ไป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 ล้อคอไป อ๋อซอยนี่เหรอ อุ๊ยขอโทษ โอเคไปต่อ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  ปึ๊บ
Incoming technical!
เชี่ยรถ
Approaching the drop-off point now.
On my way.
อืม
Convoy lead is secure and ready to roll.
Copy.
หลุดไปคันหนึ่ง ตาย กูว่าว่าหลุดไปแล้วจะขับไปไหนไอสัตว์จอดอยู่ตรงนี้ เฮ้ย โอ้นะพวกเรา แจ๋วเทคเดียวผ่านแต่คนตายทหารตายทหารตายหนึ่ง
One hell of a job, son.
เยี่ยม
Knocked out Adeed's ability to broadcast propaganda over the airwaves. Double time it back to base.
อื
Copy that.
ม
Five one out.
อ่าภารกิจ stealth เรียบร้อยผ่าน ทหารตายไปหนึ่ง <laughs> ฮ่าเฟน เฟนเอสอะไรมาเราตายเอาเอาเป็นว่าเพื่อนกูตาย แต่ด่านนี้มันยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ ไม่เป็นไร มีเท่าไหร่เอาเท่านั้นลงทีละคลิป มาเจอกัน part หน้าแล้วกัน แต่เดี๋ยวลงกันเร็วๆติดๆกันนั่นแหละ ไม่ก็ ไล่ๆกันอาทิตย์ละวันครับ บ๊ายบาย